เหมือนไม้เลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่ไม้นะครับ ใช้ขอบอลูมิเนียมมาปิดตรงนี้ครับ ผมจะใช้ตัวใบเลื่อยไฟฟ้าครับ เพราะว่ามันจะตรงกว่า หลังจากที่ทำหน้าต่างเสร็จใช่ไหมวันนี้จะเริ่มทำพื้นแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับ พื้นเนี่ยผม insulate เป็นอันแรกๆของการทำรถเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพื้นอีกเลย อันนี้คือพื้นไวนิลยี่ห้อ Life Proof นะครับ เป็นพื้นไวนิลที่คนใช้งานเยอะนะครับ กันน้ำกันกระแทกกันรอยขีดข่วนสารพัด เดี๋ยววันนี้ผมจะค่อยๆเริ่มทำครับ หลังจากที่อ่านคู่มือนะครับ ใน YouTube เนี่ยก็มีคนสาธิตการทำงาน พร้อมทั้งในเว็บไซต์ของผู้ผลิตเองเนี่ยมันก็มีบอก ส่วนเครื่องมือวันนี้มันไม่ยากครับ ค้อนยางครับ ไปตีหัวแฟน แต่งเวลาแบบพื้นไวนิลมันเข้าแล้วก็ต้องมีเตาะเตาะเตาะหน่อยนะครับ แล้วก็ไม้นะครับ ไว้สำหรับตีพื้นไวนิลให้มันอยู่ในระนาบของเรา ผมจะไม่ใช้ค้อนยางปะทะโดยตรงนะครับ ผมจะใช้ไม้เข้าร่องก่อนแล้วก็ตี สองก็คือกรรไกรครับ แล้วก็คัตเตอร์คมๆ ตลับเมตร อืม ถ้าถามผมอันนี้ต้องมีสักประมาณสิบโล มาแกะไปด้วยกันเลย เหมือนไม้เลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่ไม้นะครับ ไอเนี่ยเขาเขียนว่า waterproof scratch resistant นะครับ ติดตั้งง่าย lifetime warranty สำหรับที่พักอาศัยแล้วก็ ห้า ปี warranty สำหรับเอาไปทำงานในพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับ อันนี้คือพื้นไวนิลที่แกะออกมาแล้ว อันนึงก็น่าจะสักโลนึงอะได้เนาะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นยางครับ อันนี้ดีมากเลยเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนฉนวนกันความร้อนจากพื้นอ่อนๆให้ผมอีกอีกอันนึงนะครับ แล้วก็พอมันเป็นยางเนี่ยมันก็ทำการยึดเกาะเกาะผิวได้ค่อนข้างดี เขาบอกติดตั้งเนี่ยไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ต้องเทสก่อนว่ามันใช้กี่แผ่นเมื่อกี้ลองใช้คัตเตอร์ตามคู่มือเขาแล้ว ขนาดเปลี่ยนใบมีดใหม่นะมันตัดไม่เข้าเลย นี่ครับจิ๊กซอว์เดี๋ยวจะลองใช้จิ๊กซอว์ตัดดู เพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าเวลาสั่งของเนี่ยให้เผื่อเสียด้วย ทุกคนบอกหมด เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอันทดลองของผมนะ จิ๊กซอว์เนี่ยมันมีให้เลือกเบอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นท่อแป๊บ เป็นพวกพื้นยาง เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย สุดยอดครับ เร็วกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าตัว ประหยัดแรงด้วย อ่ะเดี๋ยวจะลองดูครับว่าเป็นไง ป้าบ โอ้โหพอดีเลยครับ อันนี้เราก็ได้รูปแล้ว ถามว่าพวกร่องพวกนี้ผมจะทำไงต่อใช่ไหมครับ ผมจะซื้อเอ่อเขาเรียกว่าขอบบัว ประเทศไทยเรียกว่าขอบบัวใช่ไหมผมจะซื้อขอบบัวเนี่ยมาติดตามร่องนี้ให้หมดเลย มันก็จะทำให้สวยงามขึ้นครับ ตรงนี้ผมจะทำยังไง ผมจะใช้ขอบอลูมิเนียมมาปิดตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลย หลังจากที่ผมทำครัวเสร็จ ต้องเฉียงนิดหน่อย รถกับบ้านไม่เหมือนกัน รถเนี่ยมันมีสัน มันมีตามโครงชัสซีอะไรของมัน มันก็ไม่เหมือนบ้านที่เรียบๆ แล้วจะจะทำตามคลิปวิดีโอก็ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็ต้องใช้วิธี adapt ครับ ทำให้มันเข้ากับสถานการณ์หน้างานจริงให้มากที่สุดนะครับ ตามคู่มือนะครับ แล้วก็ที่ดูใน YouTube แล้วก็ขึ้นไปดูในบ้านตัวเองที่เขาปูพื้นไวนิลเนี่ย จะไม่มีใครทำพื้นไวนิลเนี่ยเป็นลายตรงกันทั้งหมด เขาจะสับหว่างครับ เหมือนเป็นตารางแบบ เหมือนเวลาเราก่ออิฐบล็อกอะนะครับที่มีสับหว่างกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เนื่องจากว่าทำให้การปูพื้นเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นในกรณีถ้าเกิดมีแผ่นไหนลอกเนี่ยมันจะไม่ลอกกันยกแผง มันจะเหมือนเป็นตัวลังกันอยู่นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะอาจจะผิด เขาก็บอกว่าให้มันอยู่ประมาณหนึ่งคืบหรือประมาณแปดนิ้วนะครับ ก็จะตัดแปดนิ้ว แล้วก็ทำสับหว่างเป็นตารางไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ครับผมวัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปใช้เครื่องเลื่อยไฟฟ้า ตัดเอาเพราะว่ามันจะตรงกว่า ก็เมื่อกี้ผมใช้จิ๊กซอว์ใช่ไหมจิ๊กซอว์เนี่ยตัดแต่งตามร่องให้มันตามเข้ารูปของแชสซีรถ ส่วนอันตรงๆเนี่ยผมจะใช้ตัวใบเลื่อยไฟฟ้าครับ เพราะว่ามันจะตรงกว่า เรียบร้อยครับหนึ่งอัน อันนี้เนี่ยเราจะวางคร่าวๆก่อนนะ ยังไม่ประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็เอาแงะซิลิโคนออกใช่ไหมครับ พอแงะซิลิโคนออกเนี่ยจากขอบทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ไม้เนี่ยเข้าไปชิดพอดีร่องเนี่ยมันก็จะเจออ่าไปขูดโดนเหล็กด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ผมก็เลยใช้สีรองพื้นลัสโอเลียมนะครับ พ่น ตามจุดที่ผมเห็นเนื้อเหล็กไปก่อน เพื่อป้องกันสนิมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ก็ เก็บรอยไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เริ่มตัดตามขอบตามร่องเนี่ยเข้ารูปแล้วเนาะ คิดว่าวันนี้อีกสามชั่วโมงเสร็จครับ ผมลองใช้สเปรย์กาวนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น heavy duty มาก แต่ถ้ามันไม่ work เดี๋ยวผมก็เอาซิลิโคนมายิงครับ แค่นั้นเอง สรุปแล้วอยู่ครับ ก็เท่ากับว่าผมไม่ต้องใช้กาวไวนิลนะครับ เขาลองเหรอ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มปูจริงๆแล้วนะ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ แต่ว่ามันก็ต้องอาอาศัยการวางแผนนิดนึงว่าทำยังไงให้มันดูเรียบร้อยนะครับ แถวเนี้ยผมก็พยายามฉีดสเปรย์กาวขึ้นมาเพื่อให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงก็คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยทำนะ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเค สำคัญคือต้องให้พื้นมันสะอาดหน่อยครับ ไม่ค่อยมีฝุ่น ไวนิลนะครับแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะมีมันจะมีแง่งครับไว้เข้ากันอยู่ ผมต้องวางให้มันทับแง่งแล้วก็ตอกเข้ามามันก็จะสนิทครับผมไม่สามารถใช้ค้อนยางตอกอย่างนี้ได้เพราะว่าไอ้ตรงแง่งมันจะแตกนะครับผมเลยใช้ไม้แบบ เอ็ม ดี เอฟ นะครับหรือขี้เลื่อยอัดเนี่ยจาก IKEA เศษๆที่เหลือผมเนี่ยเอามาใช้งานครับพอเราวางเรียบร้อยแล้วนะครับตอก ตอกเป็นไกด์ก่อนนะครับ พอเราเริ่มได้ไกด์แล้วเฮ้ยมันโอเคแล้วเราก็เลยตอกแรงขึ้นเพื่อให้มันเข้าร่องจริงๆครับนะครับค่อยๆไล่มา ยิ่งทำก็เริ่มเข้าใจมันมากขึ้นนะครับแต่ก็ดูฝีมือตัวเองแล้วคงไม่ได้ perfect เท่ากับไปจ้างเขาทำแน่นอนแต่ว่าเฮ้ยโดยรวมมันใช้ได้ คนอื่นเนี่ยก็ใช้กาวซีเมนต์ใช่ไหมทาลงก่อนแล้วก็เอาไวนิลแปะทับซึ่งอนาคตถ้ามันเสียเนี่ยคือรื้อไวนิลไม่ออกแน่นอนเพราะมันติดกาวแล้วมันต้องพังทั้งพื้นเลยใช่ไหมแต่ผมใช้น็อตยิงครับในส่วนที่ผมจะมีเฟอร์นิเจอร์ทับเนี่ยผมจะใช้น็อตยิง ข้อดีคือน็อตมันก็อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อนาคตถ้าผมต้องซ่อมเป็นจุดๆเนี่ยผมยังเลาะน็อตออกมาแล้วก็ค่อยซ่อมไปได้มันก็ยากเหมือนกันแต่มันไม่เละเทะเท่ากับการยิงกาวครับ เนี่ยครับน็อตตรงที่อยู่ใต้เฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างนี้ครับ เป็นเกลียวปล่อยนะครับก็ใช้งานง่ายครับ ตามแผนที่จะทำเนี่ยก็เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับเหลือร่องนี้ร่องเดียวอันสุดท้ายแล้ว ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับการปูพื้นไวนิลใช้เวลาก็อยู่ประมาณสามชั่วโมงลองผิดลองถูกไปโดยรวมถือว่าน่าพอใจครับมันก็มีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่บอกครับผมไม่ได้เก่งดูแล้วมันก็ smooth ดีในจุดที่ผมวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ไวนิลที่ผมใช้อ่ะพื้นที่พื้นผมใช้แค่นี้เองแต่ดูมาเนี่ยมันควรจะต้องปูเต็มนะเพื่อทำให้มันเกิดระนาบแล้วก็ให้มันเพิ่มความแข็งแรงในการยึดเกาะผิวเดี๋ยวพอผมวางเฟอร์นิเจอร์ลงไปเนี่ยไอจุดที่ผมว่ามันไม่ค่อยพอดีหรือไม่ค่อย perfect เนี่ยมันจะถูกทับด้วยเฟอร์นิเจอร์ของผมก็คือมันจะทำให้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ดูเหมือนพื้นสวยๆ perfect เลยนะครับส่วนที่มองไม่เห็นเนี่ยผมก็จะยิงน็อตชั่วคราวไว้เพื่อทำการยึดยึดผิวของไวนิลเนี่ยกับพื้นไม้ที่ผมทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกให้มันอยู่ติดกันเพื่อเวลาผมขับรถแล้ว body ของตัวรถเนี่ยมันมีการบิดไปบิดมาเนี่ยมันก็จะทำให้ลดการให้ตัวของพื้นไวนิลมากขึ้นอันนี้คิดเองนะไม่ได้มีใครบอกก็อาจจะผิดนะครับแล้วส่วนข้างหลังที่เหลือเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสีไวนิลนะครับให้มันเป็นสีดำๆหน่อยเพื่อให้มันดู heavy duty ครับเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปกันว่าจะเป็นยังไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับ TJND Van and Van นะครับแฟนผมชอบรถแวนผมเด็กแว้นครับก็สวัสดีครับ ก็ ตู้ครัวนะครับ ผมซื้อของ IKEA มา